นี่ ลาบพี่น้องลาบ ตอนนี้กำลังตำข้าวคั่วอยู่พี่น้อง นี่ตอนเที่ยงลาบ ลาบขมๆ พี่น้อง ข้าวคั่วต้องตำกินเองครับพี่น้อง จั่งแซ่บ ซื้อกินบ่แซ่บ ของกำลังหั่นอยู่ ตำกินเอง คั่วตำเองพี่น้องเอ้ย ของแท้เลย คั่วเพี้ยเนี่ยนะพี่น้อง เพี้ยนี่คั่วแล้ว บอกเลย จัดไว้แซ่บๆ เลยวะ ร้านนี้แม่นมันไอติมบ่แม่นวะ โอ้ ไอหวานเย็นวะ <laughs> บีแท้เด้อ บีแท้ มวยเอาไว้ค่ายพุ่นแหล้ว <laughs> บ่ได้หอยไว้หั่นแถวนั้นนะ มวยเอาไว้ค่ายนะ มวย <laughs> ถามว่ามวยไปไส <laughs> มวยนึ่งข้าว ถามว่ามวยเอาไว้ไส มวยนึ่งข้าว <laughs> เอาไว้ค่าย พี่น้องเอ้ย ตำบ่ต้องตำให้มันแหลกพี่น้อง บ่แหลกหลาย แหลกหลายบ่มีรสชาติ ฟองสากพร้อมพี่น้อง ฟองสากพร้อม เฮ้ย <laughs> นู่นลาบมันลาบตอนเที่ยง ลาบ หั่นหอมนะ หั่นหอม หั่นหัวพริก ฮะ
หั่นยัง หั่นหอม
กุกบ่นี่ กุกคือกิ๊ก กุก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 ได้บ่
ผู้ซอยกุกเนาะ
ฮะ
ผู้ซอยกุก
ผู้ซอยกุก ผู้ซอยกุก กี่กุก บีแท้เด้นี่ บีแท้ๆ เด้ เอาหอมมามันหอม หั่นพริกมา
ยังบ่พริก
หั่นเลย แล้วมาคั่วเข้าดังเลย หมักไว้ หมักไว้ซะก่อน อื่นจั่งกินนี่ว่า <laughs> โอ้ย พี่น้อง เติมอาหารเสริมลงไป แล้วผักบ่ ไอ้หักลงไป เดี๋ยวใส่พริกหั่นนะ
เอ้า
มา พริกหั่นมา เพิ่มความหอม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พอบ่เนาะพริกเนาะ
พอ พอแล้ว
หลายสิเผ็ด
ตอนนี้ก็เผ็ดอยู่ 3 มื้อพุ่น <laughs> นี่มันสุดยอดเลย เออ
พริกน้ำปลา
เป็นชิมเองสุดยอดเลยแหละครับ ฮะ แมงหมู
หมวกเพี้ยน
ฮะ
หมวกเพี้ยน
เออ มีทั้งดิบ มีทั้งสุก เห็นบ่พริกผง นี่ดู อ่ะ <coughs> หน่อยเดียว หน่อยเดียว พอนะ
หัวรถเขากินบ่หมด
คน คนนะ
ใส่หยอดน้ำจักหน่อยเลย
คน คน
หยอดน้ำ หยอดน้ำปลาจักหน่อย น้ำกินมา
แบบที่เขา
มันกิน
เนาะ
บ่เค็มบ่
ใส่น้ำจักหน่อย แล้ว
มา
น้ำกิน
อ้าย พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย หลังจากเข้าครัวลาบแล้ว ลาบดิบแล้ว ลาบสุกแล้วพี่น้อง จัดบานพี่น้อง พี่น้องตอนเที่ยงมื้อนี้ ขมสุดยอดเลย ขมต่อถึงมือนะ ต่อมา ไป เอา
อันนี้พอแล้ว
อืม ครับ อืม จักเอียง
มะกอก
ใบมะกอก
อืม
มะกอก
อร่อยครับ เอามาครับ
ว่างสวน
มัน ตัดต้นมา <laughs> อืม เดี๋ยวว่าห้าม
สุดยอดเลย
อืม เขาจะไปหาหมอแล้ว เนาะ อืมครับ
นี่คือน้องไทยเขาก็กิน
ยอดเลย
อืม
เห็นว่าเขา เยอะ
เอามันห่อนหนึ่ง
มันตากพัดลมเย็นเบิดเลย
ครับ
ปลากระโดนอ่ะ
เขากระโดนเขากระโดนน้ำ
เอาไม่เป็นไร
น้ำถึงน้ำถ้าถึงน้ำกินบ่แซ่บ
แม่นบ่ แม่นนะ
เอาอีหลีนขมมันถ้าถึงน้ำ
บ่
มันพักกระโดดน้ำอืม
กับโดนโคก
อืม จะมาจากสวนบ่
บ่
ฮะ ตอนหมอเห็นงานบ่
เออ นี่ละใบแก่
หมอเอารถสูงอยู่มาเนาะ เอารถเข็นอยู่มาว่ะ มาบานมันอ่อนอยู่ยังเนาะ สบายพี่น้อง สุดยอดเลย เอาลุงฟอง
บ่แซ่บอยู่
เอาหวานๆเนาะ
เนาะ แจ่มแห้งพี่น้องเอา
บ่เผ็ด